ໝື່ນໄດ້ ໝື່ນໄດ້
ໝື່ນเด้อ ໝື່ນเด้อ. โต พี่น้องเอ้ย ปรีดปรีดปาดเนาะ ຝົນ ເອົາ เด้อ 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 โอ้ย. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີອ້າຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີອາຈານ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ໄປໃສ່ສົ່ງກັນຫຳເອີຍ ໄປໃສ່ສົ່ງກ່ອນບັກລະ ໄປໃສ່ສົ່ງກ່ອນໄປ ໄປໃສ່ສົ່ງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ອາບນ້ຳຕາກຝົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີມາຫາທັງອາຈານມື້ນີ້ ແລ້ວກະອ້າຍຕົງພ້ອມເນາະ ມາຈັງຫວະເພິ່ນມາເອົາເຂົ້ານຳບ່າວບຸນ ຝົນກໍຕົກຕົກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ເບິດເຂົ້າກິນພໍດີບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ຜູ້ນີ້ໂດຍ ຜູ້ນີ້ເອີ <laughs> ເມື່ອຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ສັງກະສີຫະ?
ຍັງເລີຍ.
ຍັງເລີຍ. ໂອ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ມາແບກເອົາມາ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ໃຫຍ່ກັນຫ້າງນະ ຝົນກໍຕົກ ຕົກລິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ເອົາແບກເອົາກ້ອໜຶ່ງເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມີເຂົ້າອີກຢູ່. ໄດ້ບໍ່? ຄ່ອຍເດີ ໜັກໄດ້ 20 ແຜ່ນພຸ້ນນະ ບັກລະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງມີເຂົ້າອີກເດ້ ກັບມາເອົາເຂົ້າອີກໄດ້ເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຫິ້ວເຂົ້າໄປໄວ້ກ່ອນຫຳ. ສະບາຍດີກ່ອນ. ຜູ້ຕາກຝົນຫຼືບໍ່ສະບາຍໄດ້ຫາ. ໂອ້ຍ
ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ນະ ລູກຊາຍນີ້ນະ.
ໃຊ້ບໍ່ໄດ້. ໂອ້ ເອົາໄປ ໄປເຮືອນ ໄປ ໄປເຮືອນ. ດຽວບ່າວຊິເອົາຂະໜົມໄປໃຫ້ກິນໄປ ບັກຫຼ້າ ໄປ ເມືອເຮືອນໄປ ເມືອສົ່ງຢູ່ເຮືອນໄປ.
ເຫັນ ມັນຊອກ
ຮະ
ມັນຊອກອີກ
ຊອກບໍ່? ໄດ້ແນວໃຜເຈົ້າວະ?
ບໍ່ຮູ້.
ເຈົ້າວ່າໄດ້ແນວໃຜບໍ່? ລູກບອກບໍ່ຟັງຄວາມນີ້ ໄດ້ແນວໃຜເຈົ້າວະ?
ບໍ່ຮູ້ ມັນຈະເປັນມັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເມື່ອຍເວົ້ານຳລູກ
ເມື່ອຍເວົ້າແຫຼະ. ເມື່ອຍເນາະ ນຳລູກນຳຜົວນີ້ເນາະ ແຕ່ກີບາບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ
ນີ້ໄປເລີຍ.
ໝໍນີ້ບອກຟັງຄວາມບໍ່ໝໍນີ້? ຄືກັນ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບອກໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄປລູກຊາຍລອຍ ໄປເອົາມືຊະນະຊຸກັບມາຄືນ.
ໂອເຄ
ຢ່າເຮັດແຕກເດີ
ຢ່າເຮັດແຕກເດີ ແຕກຈະໄດ້ມາແລ້ວເດີມື້ນີ້ຫາ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ <laughs> ບ່າວບຸນ ສະບາຍດີບ່າວບຸນ.
ປຽກໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່
ຝົນຕົກຄ່ຳ.
ຮົ່ວຢູ່ບໍ່ເຮືອນເຈົ້າຫະເອື້ອຍ?
ປຽກໝົດ ບໍ່ໄດ້ບ່ອນຢູ່. ເພິ່ນນັ່ງ
ບໍ່ໄດ້ບ່ອນຢູ່ເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງເອົາກັບຄືນມາຢູ່ຫັ້ນນະ. ວ້າວ
ໄປລົບມາແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
บ่
เป็นหยังคือบ่กิน ฮะ?
อยู่แต่ท้องเปล่า บ่มีข้าว
บ่มีข้าว เบิดแล้วข้าวฮะ
หมดแล้ว
ก้อย
เบิดอีหลีบัดนี้แล้ววะ
เบิดอีหลี
เบิดอีหลี
บ่ได้ตั๋วบัดนี้นะ บ่ได้ตั๋วบ่
หมดอีหลี
เอ้ย
กินข้าวมื้อหนึ่ง 10 เทื่อแล้ว
โดย กินข้าวมื้อ 10 เทื่อพู้น
เออ ลูก
อ๋อ คือกินดุกินดันแท้ บ่ หิวแฮงขนาดนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้
กิน
อยากได้กิน
เออ อยากได้กิน
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาซะอ้าย มาแบกเอาข้าวพี้มา มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ โอ้ ลง เดี๋ยวเด้อ ย่อเอานี่ นี่ เอาสอบหนึ่งนี่ อันนี้ก็ของเจ้า เอ้ย เอา ถือเอานี่ ลบ ดึงเอา เออ เอาเหล็กตะปูนี่ครับ เหล็กตะปูตอก อันนี้นี่ อย่าดอก พอแล้ว ได้แล้ว เอานี่ เจ้าถือเอานี่ เนี่ย เจ้าอยากถืออยู่ดอกอันนี้ฮะ ไปมานี่ไป นี่ เอื้อยจัน ถือเอานี่ของเจ้านะ ของฝากนี่ ของฝากมาจากต่างประเทศพุ้นนี่ เอาบ่บุญ จับมาให้แล้วนี่
ระเบิด เอา
มันระเบิดไป ถือไป
ไปเอาเอง เจ้าเมือก่อนนะ
เอาเมือได้บ่ พี่น้องเอ้ย เออ เอาไป
ให้ผัว
อันนี้
อุ้มหมด
เออ เอา เมียก็อยู่ตัวเปล่า เมียก็ย่างตัวเปล่าไป พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ย โพดโพเลย
เอ้ย มื่นได้ มื่นได้
มื่นเด้อ มื่นเด้อ โต พี่น้องเอ้ย ปรีดปีดปาดเนาะ ฝน เอาเด้อ เด้อ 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 โอ้ย วันนี้ โอ้ย ยังเด้นี่ ป้า ก้นแม่ แม่นต่อทางดากแล้วพัน ไอ้จาน โอ้ย บอกอยู่ค่อย ค่อย ค่อย ฮรียบร้อย ก้นทางพื้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย มื่นพี่น้องเอ้ย ค่อยได้ ค่อยได้ <laughs> โอ้ย เอ้ย เว้าอยู่ค่อย ค่อย เว้าบ่ทันได้ขาดคำ
บุญบ่ได้แตก
บุญนำบ่ได้เข้าบ่แตกกันนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ค่อยๆ มื่น ฝนตก โอ้ย ดีเด้อ ล้มใส่ตอพอแฮง ตอทางตูดเจ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย โต
รอปะหน่อย จึ๊กจึ๊ก
ไป พี่น้องเอ้ย โต ค่อยเด้อค่อยเด้อ
เห็นเขาว่าอย่าไปดิ้นนะลูกเอ้ย อาหารมันยังนี่เปียกหมดนี่
เปียกเบิดแล้ว โธ่พี่น้องเอ้ย เปียกเบิดพูน โธ่ สังกะสีกะพี่น้องเอ้ย ซื้อมาให้ลาว 20 แผ่น เหลือแน่นอนนั่นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบหน้าพี่น้องเอ้ย
แกมาชมเชย
เอ้า ใส่แล้วแล้วบ่ส่งเสื้อ ใส่ให้ลูกให้เต้าพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มื่นพระปากแตกอยู่เลยเอ้ย นี่ก็ได้ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พากันขึ้น <laughs> โอ้ย เนาะ กินข้าวกับอีสังมื้อนี้ฮะ
บ่ อยู่แต่ท้องเปล่า
มีหยังนะ บ่เอ้ย ฮะ ถ้าถามว่ากินข้าวอิหยังกับหยัง
บ่ ข้อยอยู่แต่ท้องเปล่า ข้าวหมดแล้ว
อยู่แต่ท้องเปล่า โดยเลย
โดย
<laughs> ผัวมากินข้าวกับหน่อไม้ เจ้าว่ากินอยู่ท้องเปล่า
กินแต่หน่อไม้นะเช้านี้
บ่มีแนวกินบ่
บ่
โอ้ พี่น้อง เสียงก็ค่อยๆ ในเด้อ รอบนี้บ่ได้ใส่ไมค์ ฝนตก อันเด้ซื้อมาให้แล้วก็สอบหนึ่งหั่น กับสังกะสีเด้อ พี่น้องเอ้ย 20 แผ่นเนาะ 20 แผ่นเหลืออยู่ดอกอันนี้เจ้าหั่น มุงเอา พี่น้องเอ้ย อยากได้คักก็เฮ็ดเอาเด้อ กับกล่องนั่นผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ มาแกะเบิ่งดูมีหยังหั่นน่ะ บ่เตียงก็บ่ได้แกะเลย มาเปิดเบิ่งดู เอามา เอาดึงมาเปิดเบิ่งดู จักมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย เอามาพี้ เอามาพี้ มาแกะอยู่พี้
อันนั้นก่อน
แกะ แกะ แกะเบิ่งดู แกะเบิ่งนำกันดู มีหยังอันนี้ ลายมือตัวใดเพิ่น บ่เตียงไปเอามา เห็นมันเขียนในกล่องบอกว่าของสาวจันทร์ สาวจันทร์กั้งโกะ
เกิบ
เกิบ นั่น บ่มีเกิบใส่พูน โอ้ย มีฮอดบ่วงฮอดมีหยังบาดนี้ เอ้า แกะออก แกะออก ถอกออกเลย ถอกเบิ่งดู มีหยังแน่หั่น ป๊าด มีแต่เครื่องใหม่ๆ โอ้
เฮาพูดแม่ง
โอ้ ยาสีฟอก ยาสีฟัน ถอกออกด้วย ถอกหมดเลย เอาออก เอาออก
ປະນີ້ເລີຍ.
ເອົາ ໃຈເຢັນໆ ຢ່າຍາດກັນເລີຍ ຍາດກັນໄປຍັງຫັ້ນນະ.
ປະນີ້ ປະໃຫ້ປະນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ ທັງ
ໃຊ່ວ່າຈ້າ
ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ.
ປະນີ້ ປະນີ້ລູກ.
ນັ້ນລະແກ້ວດອກອັນກ່ອນ.
ໂອ້ ນັ່ງລົງບັກຫຼ້າ ນັ່ງລົງ ຢ່າລື້ໄດ໋.
ປະໃຫ້ ບ່າວວ່າຢ່າດື້ເລີຍ.
ໄປສັ່ງກະໂດກກະເດຍແທ້ອັນນີ້. ໂອ້ ຢາສີຟອກຢາສີຟັນ ຄົບສູດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກໍເອົາ
ຈອງບ່ວງ ເກັບອອກມາ ເກັບມາເບິດນັ້ນ. ຢາໝ່ອງ ຢາດົມ ຢາທາຜູ້ ແປງສີຟັນ ເກີບ ທັບພີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ດີເລີຍ ບ່າວຖ່າຍເລີຍ.
ທັບພີ ຢ່າດື້ແມ່ບັກຫຳ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້ຫຼ້າ. ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ດີເລີຍ.
ດື້ເລີຍກວ່າເຮີ້ຍ. ນັ່ງຢູ່ຊື່ໆນີ້.
ນັ່ງເລີຍ ນັ່ງເລີຍນະ. ປະຫັ້ນ ປະຫັ້ນ.
ຜູ້ເພິ່ນເບິ່ງກໍຫາຍໃຈຝືດນຳແຫຼະແບບນີ້ ດື້ກະດົກກະເດຍ.
ດື້ເລີຍ.
ເກີບມີຂອງໃຜແນ່ນະ ລອງໃສ່ເບິ່ງດູອ້າຍ ພໍດີຢູ່ບໍ່ຂອງເຈົ້າ? ໂອ້ ເຂົ້າທ່າຢູ່ເດ້ເນາະ.
ພໍດີເລີຍ.
ແจ๋ວ ໄດ້ການແບບນີ້ພໍດີເລີຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ອັນຄັກໆ ມີຈອກ ມີໄປສັງ ຄຣີມອາບນອກອາບນ້ຳ ມີເບິດພີ່ນ້ອງ ຖ້ວຍບ່ວງເນາະ. ແຕ່ວ່າກໍໝຸ່ນປຸ້ຍໆຢູ່ ລາວເຮັດ. ມີຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຂະໜົມບໍ່? ແກະເບິ່ງດູອ້າຍ ມີຫຍັງ?
ຂະໜົມ
ມີ ເປັນໝີ່ ຫຼືວ່າມາມ່ານັ້ນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຍຳໃສ່ ຍຳໃສ່ ບໍ່ໄດ້ສົນໂລກເລີຍ. ໂອ້ ເອົ້າ ອ້ວກແຕກອ້ວກແຕນນະບັກຫຼ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັກໄກ
ມີແຕ່ກິນຢ່າງດຽວເລີຍ. ໂອ້ຍເນາະ.
ຢາກກະພະຫຼືປະນີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄ ບັດນີ້ມາ ອັນນ່າ ຕັ້ງໃຈເດີ.
ໂດຍ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ່ງຈົບເຈືອ ນັ່ງດີໆ ອ້າຍ ນົບມືຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈ
ຂອບໃຈ
ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊື້ອັນສັງກະສີກັບອັນນ່າ ພວກເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາແຫຼະເນາະ ກັບເຫຼືອເງິນ 100,000 ກີບ ໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າໄປຊື້ປາແດກແປ້ງນົວເອົາ ອ້າຍເອົາ. ຝາກອັນນ່າ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ຢູ່ດີມີແຮງ ແນວໃດດີໆກໍເວົ້າແຫຼະ. ເວົ້າດ້ວຍ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍອີກ ໃຫ້ໄດ້ເງິນໃຫ້ໄດ້ຄຳອີກ.
ໂດຍ ເອົາ ອ້າຍ ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ຂອບໃຈເພິ່ນແດ່. ນົບມືແລ້ວເວົ້າຊະນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ອວຍພອນບໍ່ເປັນບໍ່?
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเลย
ผู้ใหญ่ใจบุญฝากมาผ่านช่องทางของเอื้อยบุญบรรณา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็
ปะหัน
บอกว่าให้ซื้อสังกะสอบสังกะสีมาให้ลาว พี่น้องเอ้ย นี่ของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
แน่ขนม
ก็มายุ่มมาต้วย มายุ่มมาต้วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เพิ่นก็ดื้อแฮง สุดยอดพี่น้องเอ้ย สิว่าแนวใด
ช่วยกะเว้น
บอกก็บ่ฟัง ไปซะนะ เฮาเมือก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดย สบายดีก่อน ห้ามนั่งลง นั่งลง ตะกู้ ตะกู้ มาพี่เดียวเบิ่งกล้องแน่นี่ บ่ได้สนโลกหยังเลย ตายแล้วอันนี้
ดื้อๆ ขนาดเลยนะ
ถ้าพี่เห็นเคาะจักบาทแน่ ไป ไปกลับก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อเอ้ยเด้อ พี่น้องเอ้ย <laughs>
พอเครื่องกินบ่มีบ่ เครื่องกินปลา
ไปพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อน มานี่กับจีแวะไปเบิ่งทางเอื้อยเพิ่นอยู่นี่แหละ เพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นนั่นน่ะ เครื่องตัดหญ้าตัดตีนว่าซั่นแหละ เดี๋ยวว่าไปเบิ่งแหน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ที่ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อสังกะสีนะ ผ่านทางช่องทางเอื้อยบุญบรรณา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับข้าวน้ำซ้ำปลามาให้ลาวมื้อนี้เนาะ ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ เจ้าให้มาส่ำใด ก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่าให้มาพาน และมารฮ้ายก็อย่าให้มาเบียดเนาะ ขี้เดียดจังไรก็อย่าให้มาใกล้เจ้าเด้อ บ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไป พี่น้องปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ สาธุเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะ บัดนี้เดี๋ยวจะไปแวะเบิ่งเฮือนอยู่นี่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นขอความช่วยเหลือมาเมื่อกี้นี่ เพื่อพอได้เอาเงินซื้อหืดซื้อยาแก้ปวดแก้แพ้ให้น้องเพิ่นกินพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย ใส่เด้เนาะ สบายดีเด้อเอ้ย สบายดี
เจ้า เจ้า
อันนี้บ่ สบายดีหำ
นี่ถึงใหม่
เป็นหยังนะ ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้า
โอ้
ถึงใหม่
พี่น้องเอ้ย ขออนุญาต ถึงไหม โอ้ย เนาะ ไปตัดหญ้ามันนี่บ่
หญ้าปุ๋ย หญ้าเกี่ยวข้าวไป
รับจ้าง เพิ่นจ้างมื้อเท่าไหร่นะ
ບໍ່ ເອົາເໝົາໝົດ.
ເໝົາໝົດເລີຍ. ເທົ່າໃດເພິ່ນຈ້າງ?
ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ເທົ່າໃດເພິ່ນຈ້າງຄັບ? ເບິດ ຍັງບໍ່ຈັກ. ເອົ້າ ບໍ່ຮູ້ລາຄາ ຄືຊິເຮັດໄປເລີຍ. ຍັງບໍ່ແລ້ວຊ້ຳ. ໄປຖືກໄມ້ໃຊ່ບໍ່? ຊື້ຢາມາທາແຫຼະ.
ບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ມີເງິນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກຈັກມື້ແລ້ວນີ້ນະເອີຍ?
ສາມສີ່
ສາມສີ່ມື້ນີ້ແຫຼະ. ເງິນກໍບໍ່ມີຈັກກີບ.
ເງິນບໍ່ມີຈັກກີບ ໄປງັດເລີຍ. ໂອ້ຍເນາະ.
ເບິ່ງກໍຂາຍກໍບໍ່ມີ.
ມີແຕ່ແນວບໍ່ມີ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຂົ້າກິນ
ເຂົ້າກິນກໍບໍ່ມີ. ໂອ້ຍເນາະ ໂພດໂພແລ້ວອັນນີ້.
ເບິ່ງເຮືອນຢູ່ກໍບໍ່ມີ ມີແຕ່ຢູ່ກັບພໍ່.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນລາວຢູ່ກໍນີ້ແຫຼະ ກັບດອກກັບແດດຢູ່ນີ້ເນາະ.
ນີ້ຜູ້ນີ້ກໍຈັບນີ້ມາຄົບ ຊະຕານີ້ ບໍ່ມີເງິນເຂົ້າໂຮງໝໍ.
ເປື່ອຍມັນເຍີຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍບໍ່ເຖິງວ່າຖ້າມັນບໍ່ຖືກນ້ຳຖືກຫຍັງກໍອີກປະມານຈັກ 4-5 ມື້ກໍເຊົາຢູ່ ເອົາຢາມາທາຫັ້ນແຫຼະ. ໄປຊະ ລະບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງມາຊ້ຳ ໄປຊື້ເອົາເດີ. ອັນລະບ່າວຊິໃຫ້ເຈົ້າ 100,000 ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຊື້ເອົາຢາມາທາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນໄປຊື້ເອົາກໍໄດ້ ລະບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ຕິດລົດມາຊ້ຳ. ໄປຊະ ມັນຄ່ຳແລ້ວ ເອື້ອຍມາ ໄປມາເອົາເຂົ້າມາກິນພີ້ມາ. ຊິເຂົ້າຕິດລົດມາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີພໍ່ຕຽງອັນນ່າຂຶ້ນມານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍຢູ່ແຖບດຽວໃກ້ໆກັບເຮືອນສາວຈັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນອີກຄອບຄົວໜຶ່ງທີ່ທຸກຍາກເນາະ. ເປັນແມ່ຮ້າງເອື້ອຍລາວກະເນາະ. ຈະເປັນແມ່ຮ້າງໃຊ່ບໍ່?
ແມ່ໝ້າຍ.
ແມ່ໝ້າຍ ຜົວຕາຍປະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ລູກເຮົາກໍຢູ່ກັບເຮົາ ເຂົ້າກິນກໍບໍ່ມີ.
ໂດຍ ລູກຈັກຄົນນະເອີຍ?
ເບິ່ງເກີບໃສ່ກໍບໍ່ມີ ເງິນຊື້ກໍບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີເພິ່ນຈ້າງເຮັດວຽກເຮັດງານຫຍັງບໍ່ແຖວນີ້?
ບໍ່ ລາວຍັງເຮັດວຽກ ເຮັດວຽກເຮົາໄປຮັບຈ້າງ ຮັບຈ້າງຊື້ເຂົ້າກິນ.
ໂອ້ ຊື້ເຂົ້າກິນ.
ຢູ່ກັບພໍ່.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ້າ ຝົນກໍຕົກ ລະວັງເດີ ມື່ນເດ້ນີ້. ເອື້ອຍຈັນຍັງພະລາດກົ້ນຈ້ຳເບົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕິດຕໍ່ พี่น้อง โอเค มาฮอดเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเนาะ โต ไปเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ปึ๊บ เอาข้าวให้เอื้อยเพิ่นก่อน พอได้กินเนาะ เอาเลยอะ
ขอบใจ
โดย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอาเว้ย เอากับอันน่ะ มีกับปลากระป๋องเด้อ มากินเด้อ โดย มากินแลงเด้อ เด้อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจน้องเด้อ
โดย ไปกินบัดนี้ โดย สู่ลูกสู่เต้ากินมาแลง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป บ่าวเตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อน มื้อนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงเนาะ ทั้งแม่วอนซื้อเครื่องติดรถไว้ ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุเด้อ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน แบมือมาก็ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่าให้มาพาน มารฮ้ายก็อย่าให้มาเบียดเนาะ ขี้เดียดจังไรก็อย่าให้มาใกล้แต่เจ้าเด้อ บ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยัง ก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญ สาธุเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกรินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย